สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยเรื่องมะลินิดนึง อันนี้เป็นการฝึกตัวเองด้วยนะ เคยคิดจะปลูกหลายครั้งแล้ว ทีนี้เรามาชำกันก่อน ก็คือ ตัดมะลินะคะ ที่มันเป็นส่วนที่มันเป็นสีเขียวก่อนนะ ตัดก้านมันมานะคะ แล้วก็เอา เอาใบออกนะคะ เอาใบออกทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็มาทำเหมือนชำกุหลาบอะค่ะ ก็มาขูดตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ให้ปลายมันแตกๆก็ได้ ใส่น้ำไว้นะ แล้ว แล้วพี่อุ๋มก็ใส่น้ำเอาไว้นะคะ พอใส่น้ำไว้แล้วเนี่ย เราก็ใช้เนี่ยเตรียมดินที่สำหรับปลูกพืชน่ะ เป็นออร์แกนิก แล้วก็มาเสียบนะคะ เสียบเอาไว้ เสียบเอาไว้นะคะ เสียบไปเรื่อยๆ เพราะเพื่อที่จะให้รากเขาออกห่างจากกันนิดนึงนะคะ นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า รากเขาจะออกไหมเนาะ ก็พยายามเสียบไป ให้แน่นที่แน่นๆนิดนึง ทำไว้เรา เราไม่มีกระบะแบบ แบบเป็นหลุมๆ เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาเท่าที่เรามีนะ แบบไหนก็ได้นะคะ เสียบไปค่ะ เหมือนเราก็ต้องขอพิง พิงต้นด้วยนะ เสียบไป เสียบเท่าที่ได้ ปักดินให้แน่น ก็ ก็ไม่ทราบว่าจะเป็น จะเป็นสักกี่ต้นนะ เราก็ลองดูค่ะ ของอย่างนี้เราลองได้นะ ไม่เป็นไร ลองทำดูค่ะ ทำแบบฆ่าเวลานะ ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มาเพาะ เพาะต้นเสียบให้มันจมอ่ะ ถ้าเรา เอ่อ ฝานมันเยอะ เราก็ตะแคงก็ได้นะ ตะแคงเสียบให้มัน ให้มันได้รับดิน แล้วก็ได้รับไอชื้นเวลาดูด ดูดสารอาหารอย่างเงี้ย ซึมสารอาหารมันก็จะได้ อันนี้เป็นต้นเล็กๆ แล้วก็เสียบตรงกลางก็ได้ อืม แล้วก็ปักปักทำชำกันนะคะ ชำก็คือลงดินได้เลย ฝาน ฝานปลายนิดนึง ก็ลองทดลองดู โอเค นะ ดินนี่ เราเราก็ใช้เท่า ใช้ชำพืชอะไรก่อนก็ได้นะ อืม ปักชำนะคะเขาเรียกว่าปักชำง่ายๆเห็นไหมคะ อืม กิ่งเล็กกิ่งน้อยลองหมดค่ะ ทดลองนะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยเราก็ทดลอง ทำไปค่ะ เล็กๆน้อยๆว่างๆหัดทำนะ อืมแล้วหลังจากนั้น เราก็สเปรย์ ให้ดินชุ่มๆอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราไม่ต้องเอาออกแดดนะ เพราะว่า เขาต้นเล็กนะคะ เนี่ยก็สเปรย์ไป ให้รอบๆน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ น้ำที่เรามีนะ โอเคแค่นี้เป็นอันแล้วเราก็จะ รอดูผลต่อไปจะสเปรย์ไป เรื่อยๆนะทุกวันนะคะ วันละครั้งสองครั้งก็ได้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ